ประตูนี้จะเป็นทางเดียวที่เราจะเข้าไปสู่ mission ลับ หรือว่าภารกิจลับในการปลดล็อกเหรียญตาของเรานั่นเองนะครับทุกคน โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Delta Force อีกเช่นเคยครับทุกคน คลิปนี้ผมไม่อยากพูดเยอะเนาะก็ตั้งแต่ซีซั่น 6 อัปเดตมาใหม่เนี่ย มันก็มีอะไรใหม่ๆ เยอะแยะไปหมดเลย ทั้งอาวุธปืน ตัวละคร โหมดใหม่แผนที่ใหม่เยอะแยะถูกต้องไหมฮะ แต่ว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับทุกคนนั่นก็คือเหรียญตาครับทุกคนเหรียญตาความสามารถนะ นั่นก็คือเหรียญตาตัวนี้เลย ที่มันเป็นรูปรถถังนั่นเองนะครับทุกคนก็ถามว่าผมได้มายังไง แล้วมีวิธีปลดล็อกแบบไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการปลดล็อกเพื่อที่จะรับเหรียญตาตัวนี้ให้ทุกคนได้รู้กันนะ แล้วก็เอาไปประดับหน้า name card กันแบบเท่ๆเลยนั่นเองครับทุกคน อันดับแรกเลยสิ่งที่ทุกคนจำเป็นต้องรู้นะครับทุกคนในการปลดล็อกเจ้าตัวเหรียญตาตัวนี้นะ เหรียญตาตัวนี้สามารถปลดล็อกได้แค่ด่านเดียว แล้วก็เป็นโหมดเดียวเท่านั้น นั่นก็คือด่านฟอร์และก็ต้องเป็นโหมดของ King of the Hill เท่านั้นครับทุกคนจะสามารถปลดเหรียญตาตัวนี้ได้สำหรับสาย AD ต้องเสียใจด้วยไม่สามารถปลดเหรียญนี้ได้ในโหมด AD นะครับทุกคนนะต้องเป็นโหมด King of the Hill เท่านั้น และวิธีการปลดล็อกก็คือ เราจะมี challenge ในการเก็บวิทยุสื่อสารจำนวน 8 จุดที่กระจายกันอยู่ในแผนที่ฟอร์ครับทุกคน ให้เราตามเก็บวิทยุสื่อสารให้ครบทั้งหมด 8 จุด ซึ่งจะสามารถปลดล็อกเหรียญตาตัวนี้ได้นั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็ location อยู่ตรงไหนกันมั่ง เพราะว่าด่านนี้มันกว้างซะเหลือเกิน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปเก็บพร้อมๆกันฮะว่า location มันอยู่ตรงไหนกันมั่ง ให้ทุกคนรอติดตามนะ แล้วก็อย่าลืมห้ามข้ามนะครับทุกคนคลิปนี้เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะพลาดข้อมูลสำคัญได้ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเคล็ดลับในการเก็บและเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนจำเป็นต้องรู้นะ ถ้าเกิดว่าทุกคนข้ามคลิปไปแล้วอ่ะทุกคนอาจจะพลาดข้อมูลที่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะครับทุกคนก็โอเคปะเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยดีกว่าว่ามันอยู่ส่วนไหนของแผนที่กันบ้างนั่นเอง เพื่อที่จะได้ปลดล็อกกับเจ้าเหรียญตาตัวนี้เอาไว้ประดับในหน้า name card กันครับ ไปครับ let's go โอเคทุกคนจุดแรกจะอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่าเราเกิดตรงจุด F ใช่ไหมมันจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนี่บ้านหลังนี้นะ จุด F นี่เห็นไหมมันจะเป็นเห็นปะนี่จะเป็นวิทยุแล้วเรากด F มันก็จะขึ้นทางซ้ายมือเอ้ยไม่ใช่ขวามือใช่ไหมแล้วก็จุดต่อมามันอยู่ใกล้ๆกันครับทุกคนอยู่ใกล้ๆกับจุด F คือมันจะอยู่บน ถ้าจำไม่ผิดว่ามันจะอยู่บนกำแพงเมืองนี่กำแพงเมืองตรงนี้ตรงนี้นี่แป๊บนึงนะ นี่กำแพงเมืองตรงนี้เนี่ยเห็นปะนี่เห็นปะตรงนี้ผมติ๊กไว้อะเราขึ้นมาทางนี้นะ ขึ้นมาทางนี้ เพราะว่าจุดแรกกับจุด F อ่ะมันจะอยู่ใกล้กันใกล้กันมากครับทุกคนคือมันจะสบายหน่อย คือเรามาตรงจุด F เนี่ยเราสามารถเก็บได้เลยทั้งสอง 2 อันเอาง่ายๆเรียกว่า2อันดีกว่านี่ขึ้นมาทางนี้ใช่ป่ะเราโดดลงเลยปั๊บนี่ ปึ๊บลงไปตรงนี้ใช่ไหมโอเค ถึงตรงนี้หันหลังมา นี่มาอยู่นี้ เห็นป่ะเรียบร้อยมาอยู่นี้ครับทุกคน นี่คือจุดแรกก็คือ จุด F จุด F จะอยู่นี้นี่ อยู่ตรงนี้นะอันแรกนี่อยู่ตรงบ้านหลังนี้แล้วก็จุดต่อมาจะอยู่ตรงที่ผมยืนอยู่จะอยู่ใกล้ๆกันครับทุกคนตรงนี้นี่คือจุดแรกเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกัน มาจุดต่อมาอยู่นี้ครับทุกคน นี่เลยจุดต่อมาจะอยู่นี้นี่เข้ามาทางอุโมงค์ทาง A ใช่ไหม นี่เข้ามาทางนี้นะเข้ามาทางนี้วิ่งเข้ามาเสร็จปุ๊บมันจะอยู่ตรงนี้พอดีเลยใต้ site A นี่เห็นปะเข้ามาทางนี้นะ วิ่งเข้ามาทางนี้แล้วเราเลี้ยวเข้ามาทางนี้เห็นปะมันจะมี ที่มันเป็นรูปผ้าใบจะเป็นตรงนี้นี่เห็นปะแล้วเราก็กดนี่คือจุดที่3นะครับทุกคน แล้วก็จุดต่อไปจะเป็นจุด B ป่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกัน โอเคทุกคนจุด B จุดต่อมาจะอยู่ตรงโซน site B นั่นเองครับทุกคนนะอยู่ข้างหลังอุโมงค์ทางรถไฟเลยครับทุกคนนะเราวิ่งเข้ามาหลัง site B ใช่ไหมนี่มันจะอยู่ตรงนี้ครับทุกคนแล้วเราก็กด F ไปครับทุกคนตอนนี้คือผมกดไม่ได้นะเพราะว่ามันมีคนมาแย่งทำภารกิจตอนนี้มันก็เลยทำให้เราเก็บไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะบอกไกด์ไว้ให้นี่มาทางนี้นะนี่ site B นะครับทุกคนจะอยู่ตรงนี้ นี่คือจุดที่4นะครับทุกคน โอเคตามนี้มาเดี๋ยวเราไปดูในจุดต่อไปกัน โอเคทุกคนจุดต่อมาจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่อยู่ตรงใกล้ๆกับ site E วิ่งออกมาจาก site E เสร็จปุ๊บจะเจอกำแพงยาวขนาดนี้ก็คือเป็นกำแพงทางเข้าเมืองนะครับทุกคนนะเมื่อเรามาอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราหันซ้ายนี่เห็นปะมันจะอยู่ตรงมุมนี้พอดีเห็นปะมันจะอยู่นี้แล้วเราก็กดเรียบร้อยครับทุกคนนี่คือจุดที่5นั่นเองนะปะเดี๋ยวเราไปดูในจุดต่อไปกัน โอเคทุกคน จุดต่อมาจะอยู่ตรงนี้ครับทุกคนอยู่ใกล้ๆกับ site C3 นะนี่อยู่ในบ้านหลังนี้นี่อยู่ในบ้านหลังนี้ครับทุกคนซูมเข้ามาจะอยู่ในบ้านหลังนี้นะพอเราเข้ามาในบ้านหลังนี้เสร็จปุ๊บใช่ป่ะนี่จะอยู่หลังนี้นี่เข้ามาเสร็จปุ๊บออกนอก C3 ตรงหน้าซุ้มพอดีเลยเราวิ่งเข้ามา นี่แล้วเราขึ้นไปบนนี้ขึ้นบนกำแพงไอ้บนนี่ครับทุกคนขึ้นบันไดมาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็นี่ขึ้นบนนี้นี่ เห็นป่ะมันก็จะซ่อนอยู่นี้แล้วเราก็กดรับได้เลยครับทุกคนนี่จะอยู่นี้ โอเคนี่คือจุดที่6จัดไปโอเคเดี๋ยวเราไปดูในจุดต่อไปกัน โอเคทุกคน จุดต่อมาจะอยู่ตรงนี้นะนี่จะอยู่นี้กดซูมเข้ามานี่จะอยู่ระหว่างเส้นนี้เส้นระหว่างC2 ให้ทุกคนมอง ขึ้นมาทางทิศเหนือของ C2 นี่จะอยู่ระหว่างบ้านสองหลังนี้ครับทุกคนนะแล้วมันจะอยู่ช่องนี้พอดีเห็นป่ะพอเราไปอยู่นี้เสร็จปุ๊บนี่เราหันมาแล้วเราขึ้นมาบนนี้นี่คือจุดที่7นี่คือจุดที่7ครับทุกคนแล้วเราก็กดรับไปได้เลยโอเคจุดที่7ก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนแล้วก็เราไปดูในจุดสุดท้ายกันว่ามันจะอยู่ตรงไหนกันครับทุกคน โอเคทุกคน จุดสุดท้ายจะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ใกล้ๆบริเวณ C1 นั่นเองครับทุกคนนะ ก็คือจะอยู่ตรงนี้เลยนี่เรามันจะอยู่ตรงนอกกำแพงตัวนี้นะทุกคนก็คือเราวิ่งล้อเข้ามานี่ใช่ปะแล้วเราจะเจอประตูนี่ ประตูนี่ประตูที่มันอยู่หน้านี้นี่หน้านี้ เราวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับทุกคนพอวิ่งเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราเลี้ยวซ้ายหันซ้ายเลยขึ้นไปบนนี้ขึ้นไปบนนี้โอเค เราวิ่งไปเลย วิ่งไปให้สุดครับทุกคน แล้วเราก็จะเจอวิทยุสื่อสารมันจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วเราก็กดเก็บไปได้เลยโอเค เรียบร้อยนี่คือจุดสุดท้ายนะ ก็คือเมื่อเราทำครบทั้ง 8 จุดแล้วใช่ไหมพอเราทำครบทั้ง 8 จุดเสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าไปสู่ใน mission ลับนั่นเองครับทุกคนเป็น cutscene ลับที่อยู่ในจุด E นะครับทุกคนป่ะเดี๋ยวเราไปดูในจุด E กัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงจุด E เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าจุด E เราตอนนี้ก็ถูกยึดด้วยสิ เวลาวิ่งก็ดูคนด้วยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมจะพาไปเข้าสู่ mission ลับนั่นเองนะ ให้ทุกคนวิ่งตามผมมาเลยนั่นเองนะ ก็วิ่งเข้ามาทางนี้นะ นี่ลงมาทางนี้ครับทุกคน แล้วก็ลงมาเลี้ยวซ้ายตรงเข้ามา ทุกคนก็จะเจอกับประตูรับประตูนี้ที่มีเทียนจุดอยู่นั่นเองครับทุกคน ประตูนี้เป็นประตูเดียวที่เราสามารถเข้าไปสู่ mission ลับ หรือว่าภารกิจลับในการปลดล็อกเหรียญตาของเราได้นะครับทุกคน เพราะว่าการที่จะเปิดประตูตัวนี้ได้ นั่นหมายความว่าเราต้องเก็บวิทยุสื่อสารให้มันครบ 8 จุดที่กระจายกันอยู่ทั่วด่านฟอให้มันครบก่อนนั่นเองครับทุกคนถึงจะเข้าสู่ mission ลับได้ แล้วก็เปิดประตูที่เข้าไปสู่หลังประตูนี้ได้นะสำหรับใครที่ยังเก็บไม่ครบหรือไม่ได้เก็บเลยจะไม่สามารถเข้าได้นะครับทุกคนนี่จะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เก็บ นี่เห็นไหมมันไม่สามารถเข้าได้ครับทุกคนแล้วก็ไม่สามารถเปิดได้นะก็ใครที่เปิดแล้วหรือใครที่ยังเก็บไม่ครบก็เก็บให้ครบเพื่อที่จะมาเปิดประตูตัวนี้ให้มันได้นะครับทุกคนสำหรับใครที่เปิดครบแล้วเข้าไปประตูนี้ได้เลยครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยววิดีโอหลังจากนี้ผมจะมาบอกว่าคนที่เข้าไปหลังประตูนี้แล้วจะต้องทำยังไงต่อมั่งนั่นเองครับทุกคนเพราะมันยังไม่จบแค่ตรงที่เก็บวิทยุสื่อสารอย่างเดียวครับทุกคนมันต้องไปทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่างในหลังประตูนี้ด้วยนั่นเองครับทุกคนโอเคแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า footage ที่ทุกคนจะเห็นหลังจากนี้เป็น footage ของชาวต่างชาตินั่นเองครับทุกคนที่ผมหามาเพราะว่าผมก็ลืมอัด footage ตอนที่ผมเข้าไปหลังประตูนั้นเหมือนกันก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวผมจะมาบอกทีละจุดเลยว่าจะต้องทำอะไรมั่งครับทุกคนตอนนี้เมื่อทุกคนพร้อมแล้วให้ทุกคนเข้าไปหลังประตูก่อนครับแล้วค่อยไปรับชมวิดีโอหลังจากนี้ครับทุกคนไปครับ let's go โอเคครับทุกคนเมื่อทุกคนเข้ามาที่ประตูแล้วใช่ไหมผมอยากให้ทุกคนวิ่งตรงต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอประตูอีกบานหนึ่งเมื่อทุกคนกดเข้ามาที่ประตูแล้วใช่ไหมทุกคนก็จะเจอกระโถงใหญ่ๆใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็จะเจอลำโพงที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานให้ทุกคนตรงไปที่ลำโพงแล้วกดเข้าไปเลยฮะตัวเกมก็จะตัดเข้าสู่ cutscene อีกอันหนึ่ง เมื่อทุกคนมาถึง cutscene ตัวนี้ก็จะเจอลำโพงอีกอันหนึ่งแล้วก็ให้กดไปที่ลำโพงอีกครั้งหนึ่งฮะตัวเกมก็จะตัดเข้าสู่ cutscene อีกอันหนึ่งครับทุกคน และตัวละครก็จะทุบเราจนเราสลบไปนะแล้วพอเราตื่นขึ้นมาเราก็เดินตามทางตามวิดีโอ footage นี้ได้เลยครับ และเมื่อเรามาถึงตรงนี้ประตูจะอยู่ด้านหลังเราครับทุกคน ให้เราเปิดประตูเข้าไปที่ประตูนี้ได้เลยฮะ โอเคเมื่อเข้ามาแล้วให้ทุกคนเข้าไปสับสวิตช์ฮะ เรียบร้อยฮะตัวเกมก็จะตัดเข้าสู่ cutscene อีกอันหนึ่งซึ่งเป็น cutscene ที่เราไม่สามารถทำอะไรได้ฮะจนกว่า cutscene ตัวนั้นจะจบลงฮะ และหลังจากนั้นเหตุการณ์สงบลง cutscene จบลงเราก็จะมาโผล่ที่เฮลิคอปเตอร์ครับทุกคนแล้วเราก็จะทำการกระโดดเฮลิคอปเตอร์ลงไปนะ และหลังจากนั้นให้เราวิ่งตรงมาครับทุกคนทุกคนจะเจอแท่นวางที่มันเป็นรถถังสีทองอยู่นะแต่ว่าในวิดีโอ footage นี้ที่ทุกคนเห็นก็คือเป็นรังนกสีทองใช่ไหมไม่แปลกใจครับทุกคนเพราะว่าใน footage นี้ผมเอามาจากคนที่เล่นใน OP ครับทุกคนทุกคนก็จะได้เป็นรังนกสีทองแต่ถ้าเกิดใครเล่น Warfare ก็จะได้เป็นรถถังสีทองแทนนั่นเองครับทุกคนนะคือจริงๆภารกิจแตกต่างกันตรงที่ว่าวิธีการเข้าเฉยๆครับทุกคนแต่ว่าในเรื่องของ cutscene แล้วอ่ะเป็นเหมือนกันทุกอย่างแล้วก็ของรางวัลที่ได้รับและพอเรากดรับมาปุ๊บเราก็จะปลดล็อกเหรียญตราที่เราจะเอาไปประดับเท่ๆใน name card แล้วครับทุกคนนะ โอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างฮะกับ location ในการปลดล็อกเหรียญตราใหม่ในซีซั่น 6 ของโหมด Warfare นะครับทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นไกด์ให้ทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับทุกคนแล้วก็ผมจะมาพูดในเรื่องของเงื่อนไขที่ทุกคนจำเป็นต้องรู้นะในการปลดล็อกเหรียญตัวนี้ทุกคนต้องทำให้เสร็จภายใน1แมตช์นั่นเองนะครับทุกคนก็คือทุกคนต้องตามเก็บวิทยุสื่อสารภายใน1แมตช์นะถ้าเกิดเก็บไม่ทันต้องไปเริ่มนับ1ใหม่ในเกมถัดไปนะครับทุกคนแล้วก็เรื่องของเคล็ดลับในการเก็บก็คือผมแนะนำให้พาร์ตี้ไปด้วยหรือพาเพื่อนไปด้วยฮะมันจะไวกว่านั่นเองนะครับทุกคนกระจายกันไปหาทีละจุดก็คืออีกคนนึงไปจุด1อีกคนนึงไปจุด2อีกคนนึงไปจุด3มันก็จะไวขึ้นนั่นเองนะแต่ก็ใครที่เป็นสายโซโล่ก็ต้องพูดตรงๆว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าที่ผมปลดล็อกตัวนี้ได้มาก็คือผมพาตี้ไปด้วยครับทุกคนมันถึงจะไวขึ้นฮะเพราะว่ามันช่วยกันหานั่นเองนะก็เคล็ดลับก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคนแล้วก็เงื่อนไขที่สำคัญที่ทุกคนต้องรู้ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็จริงๆแล้วคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกก็มาเป็นไกด์ให้ทุกคนได้เอาไปทำตามกันแล้วก็จะได้ปลดล็อกเอาไว้ประดับในหน้า name card ของแต่ละคนนะทุกคนเพราะว่าเหรียญมันเท่ซะเหลือเกินนะก็โอเคคลิปนี้ถ้าเกิดทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมกันได้เลยครับทุกคนส่วนคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ